รุ่นใหม่สุดๆ ได้อะไหล่ฟูจินะครับ ทั้งไกด์ทั้ง resist ในราคาย่อมเยาของอาชิโน่ครับ เรียกได้ว่าเป็นคัน หกจุดหก ฟุต และ เจ็ดจุดหก ฟุต มาให้เลือกนะครับผม มีทั้ง base และ spin นะครับ ในรุ่นของ หกจุดหก ฟุต จุดเด่นครับ ไกด์เขาเป็นฟูจินี่ครับ เห็นสัญลักษณ์ฟูจิเลยนะครับ ฟูจิทั้งคันเลยนะครับผม นี่สวยมาก ทนความร้อน เล่นงานน้ำจืดได้ น้ำเค็มได้ เป็นมิตรต่อสาย พี อี นะครับผม คันตัวนี้ให้อะไหล่มาแบบโหดๆสวยๆเลย เป็นคันปีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด นี่ครับ Resist Fuji featuring กับอาชิโน่นะครับ ก็จะมีโลโก้อาชิโน่แล้วก็ฟูจิที่ตูดคันนะครับ เริ่มจากตูดคันก็มีโลโก้นะครับ แสดงถึงความพรีเมียมความ top นะครับผม นี่โลโก้อาชิโน่ที่ตูด แล้วก็เป็นก๊อกแบบพรีเมียมนะครับ เนื้อแน่นเนื้อเนียนสวยมากๆครับผม blank เป็นลาย X c o s ทั้งคันนะครับผม นี่ด้ามก๊อกสวยๆแบบนี้เลย ละเอียดที่สุดสวยที่สุดของอาชิโน่ในคันพวกตีเหยื่อปลอมเลย resist ก็ดุๆแบบนี้ครับลวดลายให้มาแบบวัสดุคันดีมากนะครับ น้ำหนักเบา รุ่น Bass Max ครับผม มี weight ให้เลือกก็จะสอง weight นะครับ เป็น weight M แปดสิบหก และ weight เอ็ม เอช คือ สิบ ยี่สิบ เดี๋ยวอ่านที่รายละเอียดดูอีกทีนะครับ นี่ครับสวยมาก แล้วก็มีแผ่นทองติดตรงนี้ด้วยว่าคันเนี่ยเป็นแบบสูงสุดและในเรื่องของคุณภาพนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็เนื้อ blank นะครับ ก็จะเป็นลาย X c o ทั้งคันอย่างที่แจ้งแล้วก็ไกด์ก็เป็นของฟูจินะครับ สวยงามมากๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์เพิ่มเติมให้นะครับ นี่ ท่อนปลายนะครับ ท่อนปลายก็เป็นไกด์ฟูจิแบบนี้เลย นี่ครับ ไล่มาทั้งคัน คัน หกจุดหก ฟุตจะมีทั้ง spin และ base แต่ เจ็ดจุดหก ฟุตจะมีแต่ spin อย่างเดียวเนี่ยครับ tip top ขาในสวยงามครับ จะดูแบบแข็งแรงครับผม สีแบบโลหะโลหะนะครับ ขาไกด์รุ่นนี้ ตรงนี้จะเขียนว่านะครับ sensitive tip นะครับผม คือ sense ของคันเนี่ยดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย confirm เลยครับ คันตัวนี้นี่ บอกได้เลยว่าเพิ่งเปิดตัวมาใหม่สุดล่าสุดครับผม อ่า กับ อาชิโน่ Bass Max ตัวท็อปนะครับผม นี่ ใครที่หาอยู่ หกจุดหก ฟุต เจ็ดจุดหก ฟุต หายากมากนะครับผม มี สอง weight ให้เลือกสรร เป็นคัน สอง ท่อนต่อกลาง หกจุดหก ฟุต หรือ เจ็ดจุดหก ฟุต จะเล่นงานกระพง งานวังกระพงบุฟเฟ่ งานชายฝั่ง มากับถุงสุดพรีเมียมครับ ดูครับ แค่ถุงก็แบบพรีเมียมมาก เป็น สอง ช่องนะครับ อาชิโน่ Bass Max รุ่นใหม่ครับ งานชายฝั่ง งานกระพงวัง งานช่อนชะโด จัดได้เลยครับ สวัสดีครับ